สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ มามาไปไปนะคะ หายไปหลายวันนะคะ อันนี้ก็มัวแต่ยุ่งกับเก็บข้าวของที่จะย้ายบ้านนะคะ อันนี้อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเออวิดีโอที่แล้วว่าจะขายบ้านหลังนี้ แล้วก็จะขายบ้านหลังนี้แล้วก็จะไปอยู่ที่ไหน จะกลับไปอยู่ไทยถาวรหรือว่ายังไงนะคะ อันนี้เยริซ่าก็ จะเล่าสู่ฟังนะคะทุกคน อันนี้ก็ ขายเพราะว่าที่นี่สามีของเยริซ่าเนี่ยมีบ้านอยู่ตอนนี้มีบ้านอยู่สองหลังค่ะทุกคน แล้วก็ซื้อบ้านพักตากอากาศที่ติดกับแคนาดาไว้นะคะ อันนี้พอไปซื้อบ้านที่ไทยแล้ว ก็อันนี้ก็ไม่มีคนอยู่ ก็ดูแลไม่ไหวนะคะทุกคน ก็เลยตัดสินใจขาย ดูแลไม่ไหวก็คือเราต้องจ้างคนตัดหญ้า แล้วก็หน้าหิมะมาเราก็ต้องจ้าง คนที่เขาเอ่อทำเอ่อที่เอ่ออะไรนะ เอ่อที่ทำหิมะเกตหิมะออกจากถนนหน้าบ้านของเรานะคะ คือถนนที่เข้ามาบ้านของเราเนี่ยเราต้องจ้างต่างหากนะทุกคน รัฐบาลเขาก็จะทำแต่ถนนใหญ่ อันนี้ก็มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เราต้องเปิดฮีทหน้าหนาวนะคะ เพื่อให้บ้านเรานี่อุ่นน้อยๆอยู่ตลอด แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือภาษีบ้านขึ้นทุกปีทุกปีนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะไม่คือไม่อยากจ่ายเอ่อเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็เลยจะตัดสินใจขายบ้านหลังนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย เอ่อ ที่ที่ไปอยู่บ้านพักตากอากาศมันก็เหมือนว่าเป็นพักตากช่วงอยู่ หน้าร้อนนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะมาที่นี่แต่ช่วงหน้าร้อนก็ปีหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ อีกอย่างหนึ่งเยริซ่าก็ ลูกของเยริซ่าจะมาอยู่ด้วย แล้วก็น้องเขาก็จะเรียนหนังสือที่ที่หัวหินนะคะ แต่ในชีวิตที่อยู่อเมริกานี่ก็คือจะน้อยนะคะ จะอยู่ไทยมากกว่านะคะ ต่อไปก็คือจะกลับมาที่นี่ ช่วงที่น้องเขาปิดเทอม นะคะทุกคน เพราะว่าเรามีลูกที่จะต้องไปโรงเรียนเราก็ต้อง ต้องทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าใช้เวลาอยู่ที่นู่นมากกว่า แล้วก็มาอยู่ที่นี่ คือปีหนึ่งแทบจะไม่ถึงสามเดือนนะคะ แต่ก็ ก็ไม่น่าจะถึงสามเดือนนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเขาปิดก็เดือนกว่าสองเดือน มาครั้งหน้าเยลิซ่าก็จะอยู่ไม่ได้นานนะคะ เพราะว่า ลูกสาวต้องไปโรงเรียนนะคะก็เลยตัดสินใจขายบ้านหลังนี้นะคะทุกคนก็คืออย่างที่ว่านั่นแหละก็คือค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็เราก็เก็บไว้แต่ หลังที่เรา พักร้อนที่บ้านพักร้อนก็พอนะคะ เพราะว่าเออตัดค่าใช้จ่ายออกไปคือเก็บไว้ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็ภาษีทุกปีทุกปีนะคะทุกคน ถ้ายังไงถ้าในอนาคตเราอยากจะซื้อบ้านหลังใหม่ สวยๆหรือว่ายังไงก็ต้อง ตามติดตามไปดูอีกทีนะคะว่าเอออนาคตจะเป็นยังไงแต่ถ้าซื้อใหม่อีกนะคะ ก็คือจะไม่อยู่เมืองนี้ค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าเมืองนี้หนาวลิซ่า พอไปอยู่ไทยแล้วก็คือร่างกายเราก็รู้สึกว่าเราจะชอบบ้านเรามากกว่าแต่ถ้าก็จะกลับมาอยู่ที่เมืองที่หิมะเยอะๆคือคือคือไม่อยากอะค่ะทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่มีงานมีการที่นี่ก็คือไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่ในรัฐที่ หิมะ เยอะๆนะคะแล้วก็เสียภาษีแพงๆนะคะเราก็จะย้ายไปอยู่ที่รัฐที่ไม่ต้องเสียภาษีแพงนะคะทุกคน แต่หลายๆคนที่เขาอยู่ที่อเมริกานะคะ พอเขาไม่ได้ทำงานแล้วหรือว่าเขาก็จะมองหารัฐที่เสียภาษีน้อยที่ภาษีไม่สูงนะคะทุกคนอันนี้รัฐที่เยลิซ่าอยู่นี่คือเสียภาษีเยอะ มากๆนะคะทุกคนคือคือในเป็นรัฐที่เสียภาษีแพงติดอันดับนะคะที่นี่นะคะ Upstate New York นะคะพูดง่ายๆเขาก็เรียกว่า State New York นะคะแต่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็น New York City ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เมือง New York City นะคะเราจะห่างจากเมือง New York City นี่ก็คือห้าชั่วโมงนะคะทุกคนขับรถห้าชั่วโมงนะคะ อันนี้ห่างจากนิวยอร์กซิตี้แต่รัฐที่ที่อยู่เขาก็จะเรียกอ่า เอ่ออย่างคนที่นี่เขาก็จะเรียกว่าเอ่อ upstate New York นะคะหลายๆคนเขาก็จะรู้ว่าที่นี่หนาวเลยทีเดียวนะคะทุกคน เอ่อพอเราไม่มีงานทำแล้วเราไม่ได้ทำงาน <laughs> เราก็จะอยากจะกลับไปอยู่ไทยมากกว่านะคะหรือว่าเราก็จะ อยากไปอยู่ที่เมืองที่ภาษีไม่แพงแล้วก็ไม่มีหิมะนะคะทุกคนอันนี้ก็วันนี้ก็อากาศครึ้มแล้วก็ฝนตกเป็นระยะระยะนะคะทุกคน อันนี้ก็พอกลับมาร่างกายของเรานี่ก็คือจากที่จามทุกวันนะคะของเยลิซ่ายิ่งจามหนักเข้าไปอีกนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่บ้านหลังนี้ก็น่าจะถึงสิ้นเดือนนี้นะคะแล้วก็จะไปอยู่บ้านพักตากอากาศนะคะบ้านพักตากอากาศนี่ก็จะเป็นเหมือนเอ่อ บ้านพักอ่าหน้าร้อนหน้า summer นะคะ ก็จะหยุดเอ่ออยู่ติดแม่น้ำนะคะ ริมแม่น้ำก็จะเป็นในป่านะคะ ทุกคนไม่ใช่อยู่ในเมืองนะคะ คือจะเป็นสิ่งแวดล้อมก็คือจะเป็นป่าแล้วก็เขาก็จะมีแต่แต่วิวสวยค่ะทุกคนเขาก็จะวิวแม่นงแม่น้ำคือบรรยากาศดีค่ะ แต่คนที่นี่เขาก็จะชอบซื้อบ้านที่ติดกับแม่น้ำเพื่อเขาจะเก็งกำไรนะคะ ถามว่าไปซื้ออยู่ตรงโน้นเพื่อจะอยู่ถาวรไหมก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ถาวรนะคะ ทุกคนเพื่อเก็งกำไรเพื่อในอนาคตเราเราก็จะขายค่ะ แต่ซื้อได้ปีหนึ่งอันนี้ก็ซื้อเอ่อเข้าปีที่สองนะคะที่ที่บ้านพักตากอากาศ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยเมาส์มอยกับทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ